ครับสำหรับพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าลูกอัศวินดำพอมีแบ่งไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจับมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ว่ายังมีไหมครับ ผมนำมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้คือลูกอัศวินดำครับ บวกแม่ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ลูกอัศวินดำจูเนียร์นะครับ บวกแม่ดำมือลั่นกองรัวครับ คอกพี่ได้ชนหมื่นชนแสนหลายตัวนะครับ เป็นสาย เห็นหยอกกันในฝูงก็แข้งหนักแล้วก็รัวอยู่ครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนเชื่อใจแล้วก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็เปิดไว้ที่ 2ใบเทานะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข่าวสารจากทางซุ้มเราอีกนะครับ